สวัสดีค่ะ มาพบกับ Lilly เหมือนเดิมนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะว่าด้วยเรื่องของจมูกนะคะอ่ะวันนี้ลี่ก็จะมาแชร์อีกเรื่องนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจมูกเหมือนกัน การทำศัลยกรรมจมูกนะคะ จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่หลายๆคนสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือฮัมฮัมจมูกหรือแกนสันจมูกนะคะ ที่หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรฮัมก็คือบริเวณที่ผิวไม่ราบเรียบตรงบริเวณสันจมูกตรงนี้ค่ะ หลายๆคนก่อนที่ทำจมูกนะคะ รวมถึงตัวลี่เองนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะไปทำจมูกน่ะ คุณหมอเขาก็จะมีการเอาซิลิโคนมาให้เราดูว่าเราเลือกซิลิโคนเป็นทรงไหนทรงไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการวัดซิลิโคนเข้ากับตัวแกนจมูกของเราตรงนี้ค่ะ แต่ทีนี้นะคะประสบการณ์ตรงของลี่ก็คือว่าตรงสันจมูกหรือว่าฮัมของจมูกตรงนี้เป็นคลื่นนะคะ ไม่เรียบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดิมทีนะคะลี่เป็นคนที่จมูกค่อนข้างใหญ่นะคะ หรือเรียกว่าเป็นคนที่เนื้อจมูกเยอะ กระดูกจมูกใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวตัวฮัมตรงนี้ค่ะ มันไม่เรียบ คุณหมอก็เลยแจ้งลี่ว่าจะมีการตะไบกระดูกนะ ก่อนที่จะใส่ซิลิโคนเข้าไป การตะไบกระดูกนะคะ ตะไบเพื่ออะไร ทำไมถึงต้องตะไบนะคะ หลายๆคนสงสัย ก็คือว่าหนึ่งเลยนะคะ มันจะทำให้ซิลิโคนที่วางลงไปบริเวณสันจมูกของเราอย่างเงี้ยค่ะ ลดการพลิก ลดการเบี้ยวของแกนของซิลิโคนนะคะ เวลาที่วางทาบลงไปถ้ามันแน่นใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เอียงไม่เบี้ยวไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทำให้ซิลิโคนเราตรง ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปแก้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ บางคนดามจมูกแล้ว แต่แค่นอนเอียงนิดนึง ซิลิโคนก็เอียงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ การตะไบก็จะช่วยได้อีกวิธีหนึ่ง แต่อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องทำทุกคน สำหรับคนที่ทำไม่เรียบแกนจมูกใหญ่เหมือนของลี่อะค่ะ ก็ทำ เพื่อที่จะวางสันจมูกลงไป คุณหมอมีการตะไบนะคะเอ่อตะไบซ้ายตะไบขวาข้างๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าแกนจมูกลี่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตะไบตรงกลางนะคะ แล้วก็ลี่ก็มีการสอบถามคุณหมอนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันกับลี่นะคะ ก็มีการถามคุณหมอว่าหลังจากที่เราตะไบสันจมูกไปแล้ว ตะไบ ตะไบฮัมไปแล้วเนี่ยค่ะ โอกาสที่กระดูกตรงนี้มันจะ โตขึ้นนูนขึ้นเหมือนเดิมมีไหมนะคะ คุณหมอก็แจ้งว่ามันก็มีโอกาสที่จะโตนะ แต่ว่าโอกาสที่จะโตขึ้นมาก็น้อย เพราะหนึ่งเลย อายุของคนเราแต่ละช่วงวัยอะค่ะ มันมีการเจริญเติบโตไม่เท่ากันเหมือนกับการ ถ้าคนถ้าเปรียบเทียบนะคะ คนที่อายุเยอะแล้ว การซ่อมแซมตัวเองมันก็จะน้อย กระดูกก็เหมือนกันค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำให้กระดูกมันงอกได้เร็วขึ้นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอายุเราเยอะแล้วนะคะ ดังนั้นโอกาสที่กระดูกที่จะงอกขึ้นมามันก็น้อยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ย เหมือนที่ลี่เคยทำคลิปไปแล้วเนาะมันมีการอักเสบขึ้นมา มันจำเป็นที่จะต้องเอาซิลิโคนออกหลังจากสามเดือนไปแล้วซิลิโคนของลี่ไม่มีการรัดแกนมันไม่มีการเข้ากับผิวหนังจริงแล้วมีการอักเสบขึ้นมาลี่ก็ต้องไปเอาออกมีการแก้มีการฉีดยาฆ่าเชื้อปะเนื้อเยื่ออะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีคือคุณหมอก็แจ้งแล้วว่าสามารถกลับมาทำได้แต่ว่าลี่ก็ยังอยู่ในช่วงฟักตัวฟักฟื้นตัวอยู่ยังไม่อยากทำซิลิโคนเพิ่มอะเนาะเพื่อนก็มีการทักลี่ว่าทำไมจมูกยังโด่งเหมือนเดิมทำไมจมูกยังยังได้ทรงเหมือนเดิมนะคะ เอ่อทีเนี้ยมันก็โยงไปจาก โยงโยงไปยังตอนที่ทำอะนะคะว่าลี่มีการตะไบกระดูกตะไบฮัมซึ่งช่วงแรกก่อนที่จะทำเนี่ยจมูกลี่เป็นจมูกที่ใหญ่นะคะเป็นคนเนื้อจมูกเยอะกระดูกใหญ่มันก็เป็นเหมือนจมูก ใหญ่ๆอะค่ะพอเรามีการตะไบกระดูกออกทีเนี้ยมันก็เหมือนเราเหลาซิลิโคนอะค่ะเพื่อนๆเออมันก็เลยทำให้กระดูกกระดูกจมูกของลี่ค่ะแกนจมูกเล็กไปด้วยแล้วเนื้อจมูกที่ที่ลี่ plan ไว้ตอนแรกว่าจะตัดปีกด้วยอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องตัดปีกในตอนที่ทำอะนะแค่เราใส่ซิลิโคนเข้าไปมันก็ดึงเนื้อจมูกให้ให้ขึ้นมาทำให้จมูกเราดูพุ่งไม่จำเป็นต้องตัดปีกณตอนนั้นลี่ก็เลยไม่ได้ตัดปีกด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยหลังจากที่พอพอลี่เอาซิลิโคนซิลิโคนออกนั่นนี่นู่นฆ่าเชื้อเสร็จผลที่ตามมาก็คือจมูกลี่ได้ทรงโดยที่ไม่มีซิลิโคนไม่มีอะไรเลยคือตอนนี้ยังไม่ได้ทำศัลยกรรมเพิ่มนะคะก็คือเป็นจมูกทรงหลังจากที่เอาซิลิโคนออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวลี่จะมีรูปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเนาะคือมันก็ไม่ได้โด่งมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นจมูกทรงเดิมตั้งแต่เกิดมานั่นหมายถึงว่าลี่ได้อานิสงส์จากการทำซิลิโคนครั้งนี้ คือเอาซิลิโคนออกไปแล้ว เอาเนื้อเยื่อมาแปะแล้ว นะคะ แต่จมูกยังโด่งอยู่ก็คือว่ามันได้มีการตะไบกระดูกออกไป นะคะจมูกตรงนี้มันก็เลยดูเรียวขึ้นโด่งขึ้นแต่มันก็มีบางช่วงที่มัน ไม่ไม่ค่อยสวยก็คือว่ามันจะมีการยุบตรงนี้นิดนึงซึ่งมันเป็นโครงจมูกเดิมของลี่นั่นแหละแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงเลยก็คือกระดูกบริเวณฮัมตรงเนี้ยค่ะที่นูนๆนะเล็กลงนะคะทำให้ดูจมูกทรงทรงจมูกของลี่อะค่ะดูสวยขึ้นจากจากแต่ก่อนจากเด็กๆเลยนะคะไม่ได้โด่งมากแต่ก็ดูเรียวขึ้นนั่นเองนะคะนั่นก็คืออานิสงส์ของการตะไบฮัมนั่นเองนะคะก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการแบบว่าเอ้ยดูแล้วแบบจมูกของเราลองจับดูก็ได้มันจะเป็นคลื่นเป็นฮัมที่นูนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ลองปรึกษาคุณหมอดูได้ว่าสามารถตะไบ ฮัมได้ไหมคุณหมอเขาก็จะให้คำปรึกษาเราว่าตะไบออกได้เท่าไหร่ ผลของการตะไบหรือว่านั่นนี่นู่น เดี๋ยวก็ลองปรึกษากันดูนะคะ แต่สำหรับลี่เองก็ถือว่าได้อานิสงส์ครั้งนี้ หลังจากที่เอาซิลิโคนออกไปแล้ว ผลที่ได้ก็คือว่าแกนจมูกเล็กลงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แชร์เป็นประสบการณ์ดีๆไว้ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย